ก็โอเคนะครับผม นี่ Blackwood กลับมาเปิดแล้ว นี่เป็นไง กลับมาแล้ว Blackwood หลังจากที่ปิดไปเป็นเดือน ตอนนี้ Blackwood กลับมาเปิดแล้ว ดีมากๆนะครับ ของไม่ดีด้วย player ตอนนี้30กว่าคนนะครับ คนเล่นเยอะมาก นี่นะครับ แอดมินเขาบอกว่าตัวระบบในโตอะไรก็ไม่รู้นะ test ระบบอยู่นะครับ เพิ่งเปิดวันแรกนะ กลับมาเปิดวันแรก ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็มาวันแรกก็ผู้เล่นกลับมาเยอะเลย ดูดิ ก็มาเล่นเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมแปะดิสไว้ให้ อาจจะกลับมาทำนะครับ ทำคลิปอะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ เพราะว่า จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ แต่ก็รอดูกันครับ เผื่อมาทำนะ ไว้เจอกันครับ